ครับขอสวัสดีพี่น้องแฟนเพจบริษัทศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์ไม้สักแพร่ทุกท่านนะครับวันนี้ผมเอาเตียงกรุ เบาะ PU นะฮะมานำเสนอให้กับคุณลูกค้านะครับเตียงหลังนี้นะฮะขนาด6ฟุต นะครับสวยงามนะครับเป็นไซส์ใหญ่นะครับของทางร้านนะฮะ ขาหน้า5นิ้วนะครับสวยงามแข็งแรงทนทานนะฮะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ชื่นชอบนะเตียงกรุเบาะสไตล์นี้แนวนี้นะครับสนใจทัก inbox มาได้นะฮะเตียงหลังนี้ราคาอยู่ที่ 17,500 บาทนะครับ 17,500 บาทสวยงามมากๆนะครับเรามีเตียงหลากหลายแบบนะฮะเตียงทุกหลังผ่านการอัดน้ำยากันมอดทุกชิ้น นะครับสวยงามแข็งแรงทนทานนะฮะสำหรับลูกค้าท่านไหนชอบเฟอร์นิเจอร์แนวนี้นะครับสนใจทักมาได้นะครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับขอบคุณมากครับราคาสินค้านะครับบอกอีกรอบนึงนะครับราคา 17,500 บาท 17,500 บาทสวยงามนะครับเนี่ยครับผมกรุเบาะนะฮะเบาะ PU นะครับหนังสีน้ำตาลสวยงามนะฮะรูปแบบนะฮะทำจากไม้สักแท้ๆนะครับสวยงามแข็งแรงทนทานนะครับสวัสดีครับ